สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้สิพาพี่น้องมาดักกบเลาะสระนะครับ ด้วยนี่ครับผม ด้วยแงบด้วยลอบซิ่งเฮานี่แหละมื้อนี้ มีอยู่ห้าหลังนะครับ เพราะว่าเหยื่อผมบ่หลาย เป็นปลาเข็งหน่อย แล้วก็มีปลาค่อหน่อยนะครับผม มันอันลงแพยางลงลอบก็เลยมันลงบ่หลาย อากาศสิร้อนๆนะครับ ก็เลยว่า เอามาดักเลาะสระลองเบิ่ง ผมเห็นกบติดลง เบิ่งกันครับผมว่ามันสิเข้าลอบเข้าแงบเฮาบ่นะครับ สี่ห้าหลังนี่ ดักหากินเลาะสระเจ้าของลองเบิ่งนะครับพี่น้อง มื้อนี้หากินไกลๆเลย <laughs> เบิ่งกันครับว่ากบสิโตส่ำใดนะครับ สิมีบ่ สิเข้าลอบเข้าแงบเฮาบ่มื้อนี้ ไปครับผม ไปใส่ ไปลุยนำกันครับ ไปครับ ปลาค่อน้อยกับปลาเข็ง ก็ลอบเฮานะครับ บอกว่า ปลาค่อก็ใส่พี่น้อง ใส่ทั้งปลาค่อปลาเข็ง เรียบร้อยครับ หลังแรก โอ้โห คว่ำคว่ำ ใส่จักสี่ตัวพี่น้อง นี่ เข็งสอง ปลาค่อสอง อ้าว สวยงามครับ มื่น มื่นพี่น้อง เอ้า มื่นแถมมอง โอ้ เป็นดินเหนียว กบตัว กบตัวลงแล้วพี่น้อง กบตัวลงหั่น ใส่เหยื่อกัน ใส่เหยื่อกัน เต้นลงน้ำเลย เพราะว่าผม <laughs> เหยื่อเขาเต้นลงน้ำแล้วพี่น้อง นะ ใส่หาเลยหลัง นะพี่น้อง เดี๋ยวจังถ่ามาลุ้นมาเบิ่งผลงานกันมื้ออื่นเช้าสิเป็นจั่งใดนะครับ ใส่เลาะสระเอาเลยนะครับ พี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม มาเลาะเบิ่ง ไอ้เขาเอิ้นเลย รอบกบหรือว่าแงบกบเฮานะครับ พี่น้อง ผมใส่ไว้ห้าหลังนะครับ โห หลังนี่น่าจะถืกนะครับผม นั่นนะ เห็นดำๆแล้วพี่น้อง ใส่ไว้ห้าหลัง โอ้ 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 พี่น้อง โอ้ย เต้น โอ้ มันออกมองนี่เสยนะ โอ้ ขาดออก โอ้ย ยังตัวหนึ่ง พี่น้องนี่ มุดออกนี่ได้เสยนะ ว่างั้น โอ้ย เห็นบ่พี่น้องออกว่างั้น โอ้ย มันหมุนออกได้วะ โอ้ย ตาย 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 ขาดมองนี่ ออกได้เสยวะ พี่น้องเอ๋ย มันขาดมองอันนี้ เชือกง่ามันก็เลยแบบอ้า หมุนออกได้ ครับผม ตัวเอฟเอฟ ปาด โอ้ย นี่ครับผมออกเสยเลย หมุนถึงจังหวะแท้เนาะ ปลา ซุ่มนี้ปล่อยไป ยุง ยุง เอาล่ะยุงไหม หายเถอะ อีกหนึ่งหลังนะครับ เอาบ่ โอ้ย เสียดายออกไปซ้ำตัวหนึ่ง โอ้ยยุง รุนกันครับรุนกัน โอ้ สองอีกแล้วครับพี่น้อง สองอีกแล้วนะครับนั่น ตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่พี่น้อง สองตัวนะครับตุ้มต่ำเลย ครับผม สอง ตำปวกมาเลยไป นี่ครับ ยุงนะ โอ้ยุงมากัดดีแท้ ยุงยังจะมามัก กันแท้โอ้ โอ้ หลังนี้เป็นจังไดพี่น้อง ถือว่า เลาะสระเขาถือว่าเด็กการอยู่เลยพี่น้อง หลังนี้ โอ้ พี่น้องพี่น้อง โอ้โหโอ้โหโอ้โหสองอีกแล้วครับ ตำตึงๆเลย เอ้ยสองอีกแล้วครับ เบิ่งเบิ่งโอ้โห นี่ครับผม ตำตึงๆเลย โอ้ สอง โอ้แสดงว่าอยู่สระเฮามีกบอยู่พี่น้อง ได้การอยู่ เพราะว่าบางเทื่อผมได้มาผมก็เอามาปล่อยไว้น้ำสระนะพี่น้อง นี่ครับผม ไปไหม ครับผม ตัวกบงามเลยพี่น้อง อ้วนจ้ำม่ำเลย บ โอ้ ได้ห้าตัวแล้วพี่น้อง ไป เบิ่งพี่น้อง ยังอีกสองหลัง หลังนี้เป็นจังไดครับ โอ้ เสียงกบ เสียงปลาดิตัว หลังนี้ย่านบ่มีอยู่พี่น้อง มันบ่เข้าแน่นอน นั่น หลังนี้บ่เข้าครับพี่น้อง นี่ไม่มีครับ โอ้ย ยุง ยุงบักหญ้าพี่น้องหลายแฮง ปล่อยออกไป ปล่อยไปถ้าไม่เข้า ปล่อยเหยื่อออกไป หลังสุดท้าย แสดงว่าแถวนี้กบไม่มีมาเข้า นี่ครับผม บ่เข้าครับผม นี่ ครับ ปล่อยเหยื่อไป มันครับผม นี่ พี่น้อง ไปสรุปผลงานกันครับ นี่พี่น้อง ผลงานเฮานะ ได้กบห้าตัวนะพี่น้องนี่ กบห้าตัวนะครับ ห้าหลัง หมุนออกตัวหนึ่ง <laughs> นี่ครับ ผลงานเฮาพี่น้อง ได้ห้าแต้มครับมื้อนี้ ได้ห้าแต้มครับ ถือว่าพอได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้อง ใส่น้ำสระลองเบิ่งว่าจะมีกบบ่ เห็นมันเต้นลงนะครับ ก็ถือว่าเข้ามาได้การอยู่พี่น้อง สามหลัง เข้าเบิด สองหลังสุดท้ายบ่เข้านะครับผม สระพุ้นเข้า มาเลาะนี่บ่เข้า ก็เป็นวิธีแบบบ้านๆอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ดักกบด้วยแงบด้วยรอบซิ่งนะครับผม กับเหยื่อปลาเล็กปลาน้อยนะครับผม เป็นปลาเข็งน้อยกับปลาค่อน้อยนะ เอาใส่ไว้ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ